สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สมเจต เจนวรพจน์ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกระดูกและข้อ โรงพยาบาล BNH ครับ กระดูกพรุนคืออะไร โรคกระดูกพรุนครับ หรือภาวะที่มีมวลกระดูก หรือความหนาแน่นของกระดูกเนี่ยลดลงจนถึงจุดๆหนึ่งครับเนี่ยที่คนไข้จะมีภาวะเรื่องของกระดูกเปราะ หรือกระดูกแตกหักง่ายครับ ภาวะกระดูกพรุนคืออะไรนะครับ ต้องเรียนตามตรงนะครับว่าภาวะกระดูกพรุนเนี่ยครับเมื่อคนเราเนี่ยครับอายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยครับจะมีภาวะตัวเรื่องของกระดูกที่จะค่อยๆลดลงลดลงไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นคุณผู้หญิงนะครับที่ผ่านวัยตัวเรื่องของหมดประจำเดือนเนี่ยครับก็จะมีมวลกระดูกที่ลดลงมากกว่าคนทั่วไปมากขึ้นไปอีกนะครับ ปัจจัยเสริมอื่นๆนะครับ เช่นตัวเรื่องของการสูบบุหรี่ การดื่มเหล้า หรือการมีกิจกรรมที่ไม่ค่อยได้ออกกลางแจ้งเท่าไหร่นะครับ หนึ่งเนี่ยมีอายุที่มากกว่า หกสิบห้า ปีขึ้นไปในคุณผู้หญิงนะครับ หรือว่าผู้ชายมากกว่า เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป หรือว่าอันที่สองครับ ถ้าเป็นกลุ่มของคนที่หมดประจำเดือนแต่หมดก่อนตั้งแต่อายุ สี่สิบห้า ปีนะครับ อันนี้ครับเป็นกลุ่มที่เราแนะนำว่าควรที่จะต้องมาตรวจมวลกระดูก เพื่อเราจะได้ค้นหาภาวะเรื่องของกระดูกพรุนในคนไข้กลุ่มนี้ครับ ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้คนไข้มีภาวะเรื่องของกระดูกพรุนที่มากขึ้นสำหรับผู้ที่มีภาวะที่เรียกว่าพ่อแม่นะครับเคยมีกระดูกสะโพกหักจากการล้มเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็จะมีความเสี่ยงที่มากขึ้นในครอบครัวตัวเองร่วมด้วยครับ อาการของผู้ที่มีภาวะกระดูกพรุนเป็นอย่างไร ต้องเรียนตามตรงครับว่าภาวะกระดูกพรุนเนี่ยครับอาจจะไม่มีอาการได้นะครับ โดยคนไข้เนี่ยครับอาจจะมีภาวะกระดูกพรุนมากหรือน้อย โดยที่ไม่มีอาการอะไรเลยแต่เมื่อไหร่ถ้าคนไข้กลุ่มนี้ครับไปเกิดอุบัติเหตุหรือไปล้มมาเนี่ยครับอาจจะทำให้เกิดภาวะกระดูกหักได้ง่ายกว่าคนทั่วไป หากเป็นกระดูกหักที่เกิดจากแรงกระแทกรุนแรงเนี่ยครับเราอาจจะไม่ได้คิดว่าคนไข้กลุ่มนี้เนี่ยมีภาวะเรื่องของกระดูกพรุนนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นการล้มทั่วไป ล้มจากเตียง มีข้อมือหัก กระดูกสะโพกหัก อะไรก็แล้วแต่ที่หักได้ง่ายกว่าคนทั่วไปเนี่ยครับเราจะต้องสงสัยว่ามีภาวะกระดูกพรุนซ่อนเร้นอยู่ในร่างกายคนไข้อยู่หรือไม่ครับภาวะวัยทองกับโรคกระดูกพรุนเกี่ยวข้องกันอย่างไร อย่างที่เรียนไปครับว่าเมื่อผู้หญิงนะครับผ่านช่วงตัวเรื่องของหมดประจำเดือนนะครับฮอร์โมนเพศที่เรามีอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยครับก็ลดลงนะครับ โดยคุณผู้หญิงนะครับก็จะมีภาวะตัวเรื่องของมวลกระดูกที่ลดลงมากกว่าในช่วงอื่นๆของวัยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับจึงเป็นเหตุผลที่ว่าในภาวะวัยทองของคุณผู้หญิงเนี่ยครับก็จะสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดโรคกระดูกพรุนได้มากกว่าคนอื่นๆทั่วไป รวมทั้งเสี่ยงมากกว่าเพศชายด้วยครับเราจะมีวิธีป้องกันภาวะโรคกระดูกพรุนได้อย่างไร การป้องกันกระดูกพรุนนะครับ ง่ายๆครับคือหนึ่งเนี่ยครับเรื่องของอาหาร เราจะต้องทานอาหารที่มีตัวเรื่องของแคลเซียมนะครับและวิตามินดี อันที่สองครับกิจกรรมครับเราควรที่จะต้องมีกิจกรรมที่มีการกระแทกนะครับ เช่น การวิ่ง การเดิน การเล่นเทนนิส การออกไปในที่แจ้ง อันที่สามครับคือการหยุดการสูบบุหรี่และลดการดื่มแอลกอฮอล์ครับ ส่วนสุดท้ายครับหากเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับควรที่จะมาประเมินตัวเรื่องของการตรวจความหนาแน่นของกระดูกครับ การตรวจ บี เอ็ม ดี คืออะไร การตรวจมวลกระดูกครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า บี เอ็ม ดี Bone Mineral Density นะครับ คือการตรวจมวลกระดูกบริเวณของช่วงกระดูกสันหลังส่วนเอว และกระดูกสะโพกนะครับ โดยเครื่องที่ตรวจออกมาเนี่ยครับ ก็จะเป็นการประเมินภาวะเรื่องของกระดูกพรุนโดยเฉลี่ยของในร่างกายเรานะครับ หากว่าคนไข้เนี่ยครับมีภาวะเรื่องของกระดูกบาง หรือกระดูกพรุนนะครับ เราก็จะได้วางแผนการรักษาเพื่อป้องกันภาวะที่จะสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดเหตุการณ์กระดูกหักในอนาคตได้ครับ เนื่องจากภาวะกระดูกพรุนเนี่ยครับเป็นอย่างที่บอกไปครับว่าในหลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอาการอะไรนะครับ แต่ผลข้างเคียงของมันหากไปเกิดอุบัติเหตุ เกิดการล้มเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยครับ จะต้องทำการรักษาที่มากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับหากคนไข้เนี่ยครับสงสัยนะครับ หรืออยากจะตรวจสกรีนตัวเรื่องของภาวะกระดูกพรุนเนี่ยครับแนะนำให้มาตรวจที่โรงพยาบาลนะครับ ถ้าหากว่าเรามีภาวะตรงนั้นเนี่ยครับเราจะได้รีบรักษาตั้งแต่เนิ่นๆครับ